สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวลือกันแน่นะครับ เกี่ยวกับทีมงานสตาฟโค้ชของสโมสรลีกญี่ปุ่น นั่นก็คือสโมสรคุรุเบะนะครับ สโมสรที่บีม พิมพิชยาโคกรำเคยร่วมทีมด้วยถึง สาม ปีด้วยกัน โดยเนื้อในข่าวได้บอกว่าคุณโยชิดะนักสถิติและผู้ช่วยโค้ชของทีมคุรุเบะ ซึ่งคนคนนี้นะครับเคยคุมทีมหญิงตอนเอเชียนเกม เขาจะมาเป็นสตาฟทีมชาติไทย VNL ปีนี้ นี่ไง ตามรูปภาพเลยนะครับ เนื้อในข่าว แอดมินเองก็พยายามแปลนะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะบินจากประเทศญี่ปุ่นวันที่ แปด เมษายน แล้วก็จะทำงานเป็นนักวิเคราะห์ และก็เป็นผู้ช่วยโค้ชเป็นเวลา สอง ปีให้กับทีมชาติไทย ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะครับเป็นนักสถิติของญี่ปุ่นมาช่วยทีมชาติไทยด้วย แอดมินเองก็คาดหวังนะครับว่าทีมชาติไทยจะเข้าสู่ระดับโลกเป็นทีมท็อป สิบ ของโลก เพื่อมีสิทธิ์ในการลุ้นโอลิมปิกลุ้นโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศสนั่นเอง นี่เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับที่แอดมินนำมาเล่านำมาอัปเดตกัน มีอีกเล่าอีก ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ